ท้องฟ้าวันนี้ เหมือนพระอาทิตย์จะขึ้นแต่ไม่รู้ว่าจะขึ้นนานแค่ไหน น่าจะขึ้นแป๊บๆแล้วก็ลงไป เหมือนทุกวัน พามาดูอีกมุมหนึ่งทุกคนเหมือนพระอาทิตย์จะขึ้น <laughs> แต่ไม่รู้จะขึ้นนานหรือเปล่าอย่างที่บอก แต่มุมนี้มองไม่เห็นต้นไม้5ต้น6ต้นนั้นนะคะ เพราะว่าจะมีอาคารบังอยู่ นี่มีอาคารบังอยู่แบบนี้ ท้องฟ้าสวยจังแต่หนาวมาก ข้างนอกหนาวมาก หลังคารถนี่เป็นน้ำแข็งเลย ตอนนี้ยืนอยู่ข้างหน้าต่างก็หนาว เพราะว่าหน้าต่างเปิดอยู่ แล้วก็เมื่อกี้เดินมาปิดไฟ <laughs> เพราะว่าเวลาถ่ายมันจะได้ไม่ย้อนแสงขึ้นมา แสง เอ้ยไม่ใช่ย้อนแสง แสงมันไม่สะท้อน สวยจังเลย สดชื่น หน้าหนาวเป็นแบบนี้แหละ หน้าหนาวเราจะได้เห็น ท้องฟ้าสวยๆแบบนี้ แต่ว่าหน้าร้อน ซัมเมอร์ เราก็ไม่ทันนะคะ เพราะว่า พระอาทิตย์ขึ้นไปแล้ว ก่อนที่เราจะมาถึงที่ทำงาน แต่ถ้าเกิดเป็นหน้าหนาวเราก็จะได้เห็นพระอาทิตย์แบบนี้ ก็จะมีนกน้อยๆบินอยู่ เห็นบ้างไม่เห็นบ้าง นกตัวน้อยเกินไปเราก็มองไม่เห็นเนาะ ไปทุกคน ขอให้เป็นวันที่เริ่มต้นการทำงานที่ดีนะคะ แวะมาซื้อของก็เลยมาดูไฟคริสต์มาสด้วยนะคะ เมื่อกี้คนละฝั่งแต่ว่าคนเยอะมาก เที่ยวงานคริสต์มาสไปหาของกินกันทุกคน มีมันฝรั่งทอด อยากกินผัดหมู เหมือนเดิมทุกปี <laughs> ไม่มีอะไรแตกต่างเลย แต่เปลี่ยนมุมไว้ อันเนี้ยเปลี่ยนมุมไว้ ตรงโน้นน่าจะมีของกิน เดินไปดู อันนี้เป็นชิงช้าสวรรค์ ยังไม่ค่อยมืดก็เลยยังไม่ค่อยเห็นไฟนะทุกคน เดี๋ยวเดินไปหาของกินมุมโน้น อ้าว นี่เป็นขนมวอลนัท อันนี้คืออะไร น่ากินจัง
Jingle bell rock, jingle bell time.
มีให้นั่งด้วยนะ ที่ถ่ายรูป <laughs> ไม่มีคนถ่ายให้เราถ่ายเองไม่ได้ โอ้โดนัท โอ้ยฉันอยากกิน โดนัททำใหม่ๆสดๆเลยทุกคน อันนี้โดนัทของเรา
Yeah. Yeah. No, give them a couple of seconds on one side, then flip them over, then flip them over again. That's what I thought these were.
รอโดนัทก็ดูชิงช้าสวรรค์ไปทุกคน
There you go. Have a nice day.
โดนัทเราเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเอากลับบ้านนะคะ ไม่มีเวลากินที่นี่ เดินหาของกินกัน ดูชิงช้าสวรรค์ ตอนนี้ยังไม่มืดมากไฟก็เลย ไม่ค่อยเยอะ ไม่ค่อยหลากสี ของกินไม่ค่อยเยอะนะคะ ปีนี้ หนาวด้วยนะ <laughs> เริ่มหนาวแล้ว ไฟเริ่มเปลี่ยนสีเยอะละ ฝั่งหนึ่งก็เป็นแบบนี้นะคะทุกคน แสงจากพระอาทิตย์นั่น แต่ไฟฝั่งนี้ยังไม่เปิดเลย ไปซื้อของก่อน ซื้อของเสร็จแล้ว เดินกลับทางเดิม มีเพลงด้วย วันนี้ได้ของกินละ ได้โดนัทละ หนาวมายืนผิงไฟตรงนี้ได้นะทุกคน มีทุกปีเลย อุ่นด้วย อุ้ยอยากกินวอฟเฟิล <laughs> หาของกินอีกแล้ว โดนัทยังไม่พออยากได้วอฟเฟิลอีก ยืนตรงนี้อุ่น แต่ควันก็เยอะเหมือนกัน การคริสต์มาสจะพลาดต้นคริสต์มาสได้ยังไง เซนต์เมรี่ กิลฮอลไม่ได้ถ่ายนานแล้ว ไม่ได้แวะมานาน คือมาก็ไม่ค่อยได้ถ่ายเนาะทุกคน ดูเนี่ย เปิดไฟสวยเชียว ดูนะทุกคนจะซูมให้ดู เป็นภาพพระเยซู ใช่ไหม น่าจะใช่แหละตรงนั้น สวยเชียว ถ้าดูจากข้างในต้องสวยแน่ๆเลย อันนี้เราดูจากข้างนอก เดินไปซุปเปอร์มาร์เก็ตทุกคน มืดเร็วมาก แล้วก็รอรถกลับบ้านคริสต์มาสเปิดแล้วทุกคน
ไฟคริสต์
อยากดูตรงนี้แหละ แต่ว่ามันไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะ มันขึ้นไปตรงนู้นด้วยทุกคน นี่ไง แล้วก็ตรงนู้นเป็นรูปซานต้านะคะ ยืนดูไฟคริสต์มาสกันทุกคน ยืนแอบดู คนเยอะมารอรถ